ไข่ดาวของเราก็น่าจะสุกแล้ว พี่ๆเพื่อนๆไข่ดาวก็น่าจะสุกแล้ว วันนี้ไข่ดาวนะคะ วงสวยนะคะ เพราะว่าไม่หลุดหลุดจากวงน้อยมาก พี่ๆเพื่อนๆหลุดจากวงน้อยมาก เราก็จะได้ไข่ที่สวยสดงดงามนะคะ วันนี้น่ากินทีเดียวนะคะ ทุกคน น่ากินทีเดียวค่ะ โอ้โห น่ากินมากนะคะ วันนี้เจ๊พรบอกว่าทำได้น่ากินน่ารับประทานจริงๆ แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะรอให้เนื้อปลาเขาสุกสักครู่หนึ่งนะคะ ปลานี้ก็จะสุกไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆจริงๆแล้วก็สุกแล้ว เราก็จะ ตัวนี้จะใส่ข้างนอกหรือว่าใส่ไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคนยงก็จะใส่อาริกาโน่ลงไปหน่อยนะคะ ทุกคน ฮะโอ้ทุกคนวันนี้น่ากินมาก วันนี้น่ากินมากๆนะคะ ทุกคนป๊าบใส่ลงไปเลยจ้า อือฮึ วันนี้เป็นการเพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ หอมหอมหอมมาก วันนี้คือหอมมากใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้เลย วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ วันนี้น่าจะได้กินดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราก็จะรอให้มันแบบเกรียมกว่านี้อีกนิดนึงทุกคนพี่ๆเพื่อนๆนี่โอ้โห น่ากินทีเดียวน่ากินทีเดียวอุ้ยหอมมากหอมมาก หอมอะไรเบอร์นี้ แมงกินูนมากินข้าวกับพี่ยงเลยนะคะ วันนี้มากินสเต๊กด้วยกันนะคะ มาเลยนะคะ วันนี้นะคะ มากินสเต๊กด้วยกัน แล้วทำไมฉันถึงดูตัวเองไม่ได้ทำไมถึงไม่เห็นตัวเอง เห็นตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ เห็นแล้ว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 ทุกคน มาแล้ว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 โอ้ยทุกคนมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟจ้า มาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารง่ายๆ เมนูง่ายๆ อร่อยด้วยนะคะทำเองทานกันได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะใส่เนื้อปลาตรงวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆอ่ะเอาให้มันพอดีจานนะคะ แล้วก็ไข่ดาวอีกหนึ่งฟอง ไข่ดาวจะหลุดดีไหม จะหลุดดีไหม ไข่ดาวของฉันจะหลุดดีไหม ก็ต้องช่วยนิดนึงนะคะ โชคดีนะคะ ที่เราเอาไอ้เจ้าเกลียวอันเนี้ย วงอันเนี้ยลงไปแช่ในน้ำมันก่อนนะคะ นั้นนะคะ ก็ได้ไข่ดาวแล้วทุกคน นี่น่าทานมากๆ ปั๊บ นี่จ้าพี่ๆเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วทำไมคันจมูก ถ้าคันจมูกนี่ไม่เกิน3วันนะคะยงอาจจะตุยได้นะคะ ทุกคนนะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กับแมงกินูนน้องท็อปพี่สะเดานะคะ แล้วก็ ทุกคนนะคะที่เข้ามาบ้าน Yonk happy share นะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องปิงปองด้วยนะคะ พี่จุ๋มพี่เอนะคะ ท่านพี่ตื่นรู้นะคะพี่ไก่น้อยนะคะ นี่นะคะ ยงก็เสิร์ฟให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้มากินสเต๊กปลาของยงในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ลุยสวนเรียบร้อยนะคะ สวัสดีพ่อหิวพ่อหิวนะคะ นางสาวแมงนะคะ ตอนนี้เขากำลังทักกันนะคะย่าน้องคุณย่าน้องคุณเจ๊พรเจ๊พรมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายโต๊ะกันแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอันนี้นะคะ เราก็ จะย้ายโต๊ะไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ มากันทางด้านนี้เลยจ้า มาจ้ะมาจ้ะ ต้องย้ายนิดนึงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าที่ตรงนั้นนะคะ เป็นที่ทำครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าตำหนักทานข้าวนะคะย่อยๆค่ะยงจำโปรไฟล์ได้นะคะ อ่าฮะ ความจำยงนะคะ ทุกคนมาค่ะ อาหารแมวนะคะ อ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้ยงกินไม่หมดแน่นอนนะคะ ตักข้าวแป๊บนะคะ พอบอกนะคะ สวัสดีค่ะวัยรุ่นสร้างตัวบอกน่ากินแท้น่ากินแท้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ อันนี้นะคะยงจะแบ่งกินกับที่บ้านนะคะ แต่ว่าน้องยงบอกว่าให้กินไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่ากำลังจะไปทำธุระกันนะคะ และนี่นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ยงก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาค่ะทุกคนใครหิวข้าววันนี้ภาพชัดไหมคะวันนี้ยงต้องแชร์ hotspot